ไม่ได้บอกให้ปรบมือเลย ใครไปดู Impact ล่าสุดชูมือดิ เด็กๆไปเลย มาดูวันนี้ ขอดู เรายกเลิกคำว่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีไปก็จริงแต่มันเป็นหน้าที่ของ ชายหนุ่ม ที่จะต้องใช้กล้ามเนื้อกันหลังจากนี้ ขอดูผู้ชายที่ตั้งใจมาดูโลโมในวันนี้หน่อยนะ ขอเจอตอนตรงนี้หน่อยได้ไหม พี่ขากล้องผมเก็บให้ไหม ผมมานี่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  โอเคโอเคเดี๋ยวผมเก็บให้ขอโทษนะครับขอข้ามหัวนะ ชายหนุ่ม ไม่ได้ชวนให้ทำอะไรผิดไม่ได้ชวนไปขโมยของใคร น้อง เชื่อพี่
อยากไปด้วยอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ วิชาฟิสิกส์นะเด็กๆ แรง G เท่ากับ 9.8 น้ำหนักกูตอนนี้ประมาณ 70 คำนวณคร่าวๆ 700 กิโลกรัมรับคนเดียว แบบไม่ได้คำนวณแบบ projectile ด้วยนะ อย่าปากดี มึงท้าผิดคนแล้วไอ้เหี้ย รับคนเดียว 700 โล แต่ถ้าแบ่งๆกันไป ประมาณคนละ 10 โล สบายอยู่แล้ว น้ำประมาณ 2 ขวด เอาไหม วิชาฟิสิกส์นะฮะ ต่อไปเป็นวิชาพละนะฮะ แต่ถ้าให้กูประเมินสถานการณ์ตอนนี้ ตาย มึงต้องแพ็คกว่านี้ ไม่ต้องใกล้เดี๋ยวมันดูกระจอกไปไม่ต้องใกล้มันดูกระจอกไปโอเค โอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้เอาสวยๆสวยๆสวยๆ แพ็คกว่านี้ว่ะไม่งั้น วิชาฟิสิกส์นะฮะ ตบมือให้นักเรียนตรงนี้หน่อยนะนักเรียนตบมือนะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ต่อไปเป็นวิชาพละศึกษา เอา สองมือชูขึ้นมา ฝากด้วยเด้อ มาเล่นอะไรสนุกกันดีกว่า เตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว ว้าว งงดิมึงงงดิมึง วงดนตรีวงนี้มีชื่อว่า Lomosonic พวกกู Lomosonic ก่อนจากกันไปช่วยชูสองมือได้ไหมชูสอง ไปตามจังหวะพร้อมๆกันไปตามจังหวะพร้อมๆกัน ทุกคนสุดยอดมากช่วยก่อนที่จะเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยเตรียมตัว 1 2 3 4.